สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเรานะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารับคำท้านะคะทั้งหมด 4 แท็กนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูแท็กแรกกันเลยนะคะ แท็กแรกนะคะน้องนิ้งนะคะนิ้ง _squishy นะคะเขาท้ามาเป็น 5 ตัวอย่างสกุชชี่ที่แย่นะคะ โอเคไปดูอันดับที่ 5 กันเลย อันดับที่ 5 ของเราจะเป็นตัวนี้นะคะ แย่มากตำหนิ จะเป็นแท็กนะคะ อันดับที่ 4 นะคะจะเป็น นี่เลยเป็นโบคิตตี้นะคะ เสียงอาจจะแหบเนาะ อันดับที่ 3 นะคะจะเป็น ขวดนมนะคะ ตำหนิแย่มาก อันดับที่ 4 นะคะจะเป็น เฮ้ยไม่ใช่นะคะอันดับที่ 2 นะคะ อันดับที่ 2 จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นะคะจะเป็นขาไก่อีลิกนะคะตำหนิ ทั้งตัว แย่มาก แท็กที่ 2ค่ะมาจากน้อง ปีเตอร์นะคะ ก็เขาท้ามาเป็น ตัดสกุชชี่นะคะสกุชชี่ที่เราเลือกมาที่จะตัดนะคะเรียกว่าเป็นชิ้นนี้นะคะ ลงมา โอเค ตำหนิโหดมาก โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ นี่นะ ขาดแล้วนะคะ ขาดแล้วนะ สโลว์ ก็แท็กที่ 3 นะคะ ท้ามาเป็นสกุชชี่ที่น่ากินที่สุดนะคะก็คือ 10 อันดับสกุชชี่ที่น่ากินที่สุดนะคะเขา คนที่ท้ามานะคะจะเป็นคนนี้เลยนะคะ นี่เลย โอเคนะคะไปดูอันดับที่ 10 ที่น่ากินเลยนะคะ อันดับที่ 10 ที่น่ากินนะคะจะเป็น มะม่วงนะคะ มันน่ากินมากค่ะเพราะมันสุกแบบสุกสีเหลืองน่ากินมาก อันดับที่ 9 นะคะที่น่ากินนะจะเป็น เมลอนค่ะ น่ากินนะ เนื้อมันน่ากินยังไงไม่รู้อะ จะเป็นแท็กนะคะ อันดับที่ 8 นะคะที่น่ากินนะคะจะเป็นนี่เลย อันดับที่ 7 นะคะจะเป็นแซนด์วิชค่ะ อันดับที่ 6 นะคะจะเป็น บิสกิตคิตตี้ค่ะ อันดับที่ 5 นะคะจะเป็น โดนัทค่ะ สีเหลืองน่ากินมากเลยอะแยมมันอะ อันดับที่ 4 นะคะจะเป็นโดนัทตัวนี้นี่น่ากินกว่า มันชิ้นมันเล็กจิ๋วน่ากินดี อันดับที่ 3 นะคะจะเป็นนี่เลยเมลอนตัวนี้เลย อันดับที่ 2 นะคะจะเป็น พีชค่ะ มีเสียงรบกวนอะไรขออภัยนะคะ อันดับที่ 1 ที่น่ากินนะคะจะเป็นขาไก่ค่ะ น่ากินนะเนี่ย มันใหญ่น่ากินมาก กิโล แท็กที่ 4 นะคะ ก็เขาท้ามาเป็น 5 อันดับสกุชชี่ที่แพงที่สุดที่เคยซื้อมานะคะ ก็มาจากคนนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เลย คนนี้เลย นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 5 นะคะ ที่แพงนะคะ อันดับที่ 5 นะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ ซื้อในราคา 100 บาทนะคะ อันดับที่ 4 นะคะ จะเป็น ลูกพีชนะคะ ซื้อในราคา120นะคะ สโล อันดับที่3นะคะ จะเป็นขาไก่นะคะ น้องเขาให้มาเราตีว่ามันน่าจะแพงกว่านะคะ ประมาณ ของแท้ ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะคะ เราก็เลยตีประมาณนี้เนาะ ตีประมาณ200 บาทนะคะ เลย250นะคะ อันดับที่2นะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ คือมันมีแท็กด้วยไงแต่น้องก็ทำแท็กขายนะคะ เราคิดว่ามันแพงกว่าขาไก่นะคะ อันดับที่1นะคะ ที่เราคิดว่าจะเป็น ตัวนี้เลย แรงมากๆนะคะ ของแท้มีลายเส้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ4แท็กนะคะ เหลืออีก2แท็กนะคะ เราขอไม่ทำนะคะ เราขอไม่ทำนะคะ ก็คือน้องเตอร์เขาท้ามาอีกนะคะ เป็นให้เรากินมาม่าเกาหลีนะคะ หรือมาม่าเผ็ดภายใน3นาทีนะคะ แต่เราขอไม่กินนะ ไม่ใช่ว่าเราป๊อตไม่อยากกินนะคะ คือว่า เรานะคะไม่ชอบนะคะ เส้นมันใหญ่มันหนานะคะ เราไม่ชอบเป็นเส้นบะหมี่นะคะ แต่ท้ามาเป็นมาม่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นบะหมี่นะคะ ซึ่งเราซื้อมา2ห่อเราเคยกินไปแล้ว1ห่อแล้วเราไม่ชอบนะคะ เส้นมันใหญ่ เราไม่ชอบเราเลยขอไม่ทำนะคะ แล้วก็ คำท้าสุดท้ายนะคะ ซึ่งเรางงมากนะคะว่าเขาทำมาเป็นอะไรนะ เดี๋ยวนะ ซึ่ง โอ้ยเราไม่ขอทำก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ โมจิสกุชี่แตงนะคะ ซึ่งเขาให้มา10นะคะ10อันนะคะ ซึ่งอันที่1นะคะ มันเป็นรูปสติกเกอร์หมดเลยค่ะ มันเป็นสติกเกอร์โมจิสับปะรดสตรอเบอรี่แตงโม มะม่วงคัพเค้กอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าทำยังไง เราก็เลยขอไม่ทำนะคะ โอเคสำหรับ4แท็กนะคะที่ทำไปแล้วนะคะ อย่าลืม กดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เราขอท้านะคะ แท็กแรกนะคะมาจากน้องนิ้งนะคะ5ตัวอย่างสกุชี่ที่แย่นะคะ ขอท้าเป็นน้องนิ้งเองเลยนะคะ ส่วนอันที่2นะคะ ท้าตัดสกุชี่แล้วก็ขอท้าเป็นน้องนิ้งเหมือนกันนะคะ ส่วนสกุชี่ที่น่ากินที่สุดนะคะ เราขอ10อันดับนะ เราขอท้าน้องนิ้งกับน้องอ้ำท็อปคิวนะคะ ส่วนสกุชี่ที่แพงนะคะ ที่สุดที่เคยซื้อมาก็ท้าน้องนิ้งกับน้องอ้ำท็อปคิวเหมือนกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย